สวัสดีค่ะ วันนี้มีผลไม้อีกชนิดหนึ่งที่จะมานำเสนอให้ดูนะคะผลไม้ชนิดนี้นะคะ ก็หน้าตาเป็นลูกแบบ จะบอกว่ารูปทรงแปลกประหลาดนิดนึงนะคะ แล้วก็มีผิวที่ขรุขระนะคะ อันนี้เก็บมาหลายวันแล้วมันจะเหี่ยวลงไปหน่อยนะคะ ส่วน2ผลนี้คือเหี่ยวแล้วนะคะ ก็เอามาวางไว้ให้ดูด้วยนะคะ อันนี้ก็คือลูกของต้นอัมพวาหรือว่าคางคกนะคะ บางคนเรียกว่ามะขามคางคกนะคะ ก็เอามาให้ดูว่าลักษณะหน้าตามันเป็นแบบนี้นะคะ ต้นนี้เนี่ยลูกจะออกที่โคนต้นนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะลองผ่าให้ดูนะคะ สำหรับใครที่ไม่เคยเห็นต้นนี้นะคะ จะได้ลองดูว่าหน้าตาของมันเป็นยังไงนะคะ ถ้าเราผ่าครึ่งตามนี้เลยนะคะ เราจะเจอเมล็ดนะคะ นี่จะผ่าให้ดูนะคะ อันนี้คือเมล็ดนะคะมีอยู่1เมล็ดในนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเนื้อที่เรารับประทานได้ ก็รสชาติก็จะออกเปรี้ยวๆอมหวานนะคะ เปรี้ยวอมหวาน เมล็ดนี้ก็น่าจะเป็น2เมล็ดนะคะ น่าจะเป็น2เมล็ด เดี๋ยวเราลองแกะดูอีกอันนึงนะคะ อันนี้มันไม่ได้โดนผ่า แต่ว่ามันหักเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนผลที่รับประทานได้นะคะ รสชาติเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ ถ้าเกิดว่าหั่นในแนวตามยาวคือจะหั่นยากนิดนึงแล้ว เพราะว่าอาจจะทิ้งเอาไว้หลายวันนะคะ ถ้าลองแกะตามนี้ดูนะคะ ก็จะเป็นจริงเป็น อันนี้มีเมล็ดเดียวนะคะ แต่ว่าลูกนั้นใหญ่หน่อยก็มี2เมล็ดนะคะ หน้าตาแบบนี้นะคะ ก็อันนี้ก็ส่วนที่เอาไปรับประทานก็คือส่วนนี้นะคะ ก็จะรสชาติก็อร่อยดีใช้ได้ แล้วก็เป็นจัดว่าเป็นผลไม้แปลกที่ไม่ได้เห็นกันทั่วๆไปนะคะ ก็เลยนำมาให้ทุกคนได้เห็นกันนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่เคยเห็นค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ